สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมราชาขี้โม้เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดแอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้ก็ความสามารถของมันก็คือทำให้ภาพคมชัดขึ้นได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคน แล้วก็ FPS นี่คือ 90 บวกหรือว่า 100 บวกก็ได้แล้วแต่เราจะปรับนะครับ แล้วก็แอปตัวนี้ก็แบบทำให้เกม Free Fire แบบนี้เล่นเกม Free Fire แบบนี้ลื่นๆขึ้นเลยนะครับผม สามารถยิงหัวโป้งๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำการดาวน์โหลดเลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปเจอกันที่เว็บดาวน์โหลดเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ หน้าตาของแอปมันก็จะเป็นหน้าตาของแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน มันก็สามารถ คุณสมบัติของมันก็อย่างที่ผมบอกให้ทุกคนไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างนี้ครับ เลื่อนมาเรื่อยๆนะแล้วเราก็จะเจอไอ้ที่สีแดงๆดาวน์โหลดนะครับผม APK นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปหนึ่งทีครับ กดไปหนึ่งทีแล้วก็ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วเราก็ดาวน์โหลดไปหนึ่งทีแล้ว กดแท็บสีแดงๆนี้นะ กดไปเลยครับผม กดไปหนึ่งทีนะ แล้วก็มันขึ้นข้างล่างมานะ แล้วกดก็มีโฆษณาก็ ปิดทิ้งไปนะครับผม แล้วก็ กดแล้วมันจะมีกดที่สีแดงเสร็จใช่ไหม แล้วมันก็จะมีอันสีเขียวนี้นะครับ แล้วเราก็กด ดาวน์โหลดไปอีกทีนึงเลยนะครับ กดไปหนึ่งทีครับ แล้วเราก็กดกากบาทข้างล่างนะ และตรงนี้ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ทุกคน รอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเจอกันตอนอีกทีเราติดตั้งหรือว่าเราดาวน์โหลดเสร็จเลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับทุกคน พอเราดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหม หน้าตาของแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็คลิกไปหนึ่งทีครับ คลิกเหมือนติดตั้งเป็นแอปทั่วไปนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับทุกคน พอเรากดติดตั้งแล้วนะครับ ทุกคน มันก็จะทำการติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ แอปตัวนี้ก็จะติดตั้งไม่นานนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ พอกดเสร็จสิ้นเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาแอปเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคน พอหน้าตาแอปเป็นประมาณนี้เข้าสู่ การเข้าแอปเลยนะครับ เข้าไปตั้งค่าในแอปก่อนนะครับ ทุกคน คลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ รอมันแล้วก็กดอนุญาตนะครับ ทุกคน พอเรากดอนุญาตปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มากด อันที่ BOOST นะ กดไปหนึ่งทีครับผม โอเคนะ พอเรากดไปหนึ่งทีมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมหน้าตาของมันมันก็จะแบบ เหมือนกันแบบว่าเอาแอปของเรามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมก็ไม่รู้นะครับตรงนี้รอมัน ทำการแบบนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าแอปของใครเยอะมันก็จะนานหน่อยนะครับ ทุกคนสำหรับของผมแอปเยอะนะ มันก็จะนานหน่อยอะ เรารอไปเรื่อยๆครับรอจนกว่ามันทำการเสร็จสิ้นนะครับอย่าเพิ่งออกจากแอปนะพอมันเสร็จสิ้นปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับทุกคนมันจะขึ้น หมายเลขถูกนะฮะแล้วเราก็กดกากบาทไปหนึ่งทีนะฮะ มุมซ้ายบนนะครับผมมุมขวาหรือบนซ้ายก็ไม่รู้นะ แล้วพอเราทำการเสร็จสิ้นนะเราก็มาตั้งค่านะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะ คลิกตรงที่อยู่ข้างๆที่เราคลิกไปเมื่อกี้นี้ครับ GFX นะครับตรงนี้นะมันจะขึ้นว่าแบบนี้นะครับ ส่วนผมจะปรับเป็น ของใครแบบ โทรศัพท์ไม่ค่อยแรงนะครับก็จะปรับเป็น140 100 400 1440นะครับทุกคนสำหรับโทรศัพท์ของผมก็จะแรงนิดหน่อยผมก็จะปรับเป็น1920นะครับทุกคนแล้วก็กดอันข้างล่างไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ FPS แล้วนะครับทุกคน FPS ของผมก็จะปรับเป็น120เลยนะครับ FPS เลยนะครับสำหรับโทรศัพท์ของใครก็ สิ่งที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็น90 FPS นะครับ ถ้าเยอะกว่านั้นผมก็จะไม่แนะนำแล้วนะครับผม สำหรับผมก็จะเอาแบบผมทำการทดลองนะฮะ ผมก็จะทำการทดลองแบบเอาสุดเลยหรือเปล่า เอาสุดเลยแล้วกันแล้วก็ปรับ HD นะครับทุกคนผมจะปรับเป็น HD นะครับ พอเราทำการเสร็จแล้วก็กดไอ้ข้างล่างสุดเลยนะครับผมมันก็จะ หมุนๆอย่างนี้แป๊บหนึ่งนะครับพอมันเสร็จสิ้นเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เราก็กดกากบาทไอ้ข้างบนไปเลยนะครับทุกคน พอเรากดกากบาทข้างบนเสร็จหน้าตาเราก็จะกลับมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการเพิ่มแอปหรือว่าเกมที่เราอยากเล่นมานะครับทุกคนสำหรับผมก็จะเอาเป็นแอป Free Fire เกม Free Fire นะครับทุกคนไม่ใช่แอปดิโทษทีนะครับ ผมจะเอาเป็น เกม Free Fire นะครับทุกคน พอผมเลือกเสร็จปุ๊บผมก็กดกลับหรือว่ากากบาทข้างบนได้เลยนะครับ แล้วก็ ทำการเข้าเกมแล้วไปเล่นเกมได้เลยนะครับทุกคน บอกได้เลยว่าเล่นลื่นนะครับทุกคนครับ ยิงหัวแตกแน่นอนเล่นลื่นนะครับ FPS สูงๆนะกระโดดไปตั้ง90บวกนะ แล้วก็100บวกด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการไปเข้าโซนให้ทุกคนดูนะครับเจอกันตอน ถ้าจะเข้าเกมนะครับให้กดไปที่รูป Free Fire นะครับ พอกดแล้วมันก็จะทำการอะไรของมันนะครับอันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับพอมันทำเสร็จ มันจะทำการเข้าเกมให้เราเลยนะครับผม ไปเจอกันตอนอยู่ในโซนเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราเกิดปุ๊บเราวิ่งมานะฮะเอาเกิดใช่ไหมเอ้าหัวแตกไปหนึ่งครับโอ้โห หัว1เม็ดนะครับเอ้าหัว2เม็ดครับผมจังหวะนี้ เอ้าไม่ติดหัวนะครับผมผมตายนะฮะติดหัว2เม็ดนะครับทุกคนอย่างกับล็อกหัวไว้ให้เราเลยครับ เกินไปเป้าเกินไปเป้าเอ้า ผมตายนะครับตรงนี้ผมตายนะฮะ โอเคเรากดเกิดใหม่เลยนะครับผม เน็ตผมค่อนข้างช้านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เน็ตผมค่อนข้างช้า อะไรเนี่ย พูดไม่ชัดนะครับทุกคนต้องขออภัยนะครับ จังหวะนี้ผมวิ่งมาแล้วเราจะลองปืนนี้บ้างนี่ปืนระยะไกลบ้าง โอ้ทุกคนติดหัวทุกเม็ดนะครับผมแดงเถือกเลยนะครับ แดงเถือกเลยนะฮะโอ้โหเกินไปเปล่า แม่งยังกับล็อกหัวนี่ดู ติดหัว1เม็ดนะอ้าวผมหัวแตกนะครับ โอ้โห ลื่นอย่างนี้ครับ ทุกคนอย่างกับโปอ่ะอย่างกับล็อกหัว เอาสตันเอาอะไรครับเนี่ย เอ้าอันนี้ผมตายนะครับ เน็ตผมก็จะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ ทุกคนต้องขออภัยนะฮะ พอดีว่าที่บ้านเน็ตไม่ค่อยแรงนะครับฝนเพิ่งตกไป นะครับผมเน็ตก็เลยไม่ค่อยแรงนะอ้าวติดหัว2เมตรนะครับ ทุกคน อัดตัวไป อ้าว โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ